โอ้จุ๊บจุ๊บมันมันเริ่มเลย แล้วเธอล่ะ
Oh, yes.
ของฉันใหญ่ที่สุด สมมติเธอแค่ของเล่น ใช่ ถึงมันจะเล็กมาก แต่ยังไงก็ อร่อยเหมือนกันแหละ อืม ดีจังเลย รสสตรอเบอรี่ อร่อยมาก ทั้งหวานและก็อร่อย ดูสิว่าเธอกำลังทำอะไร เน่อะไรอะพอเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หมดแล้วเหรอ อืม แล้วไงล่ะ กินของเธอได้แล้ว งั้นฉันจะกินแล้ว กระดาษห่อไม่จำเป็นแล้ว สีแดงน่ากินจังเลย เออ อะไรอะกระดาษห่อขนมของเธอโอ้โทษที แต่ฉันขอจัดการจุ๊บจุ๊บก่อนนะ ฉันต้องลองแล้วล่ะ โอ้ รสชาติดีจัง แต่มันหมดแล้วล่ะ นี่อีกแล้วเหรอ โอ้ เธอรับอีกแล้ว ไม่เอานะ เริ่มดีกว่า จริงด้วยลูกบาศก์ของฉัน ที่ออกไป เออแล้วทำไมมันติดอย่างเงี้ย ฉันยกไม่ได้เอ้ย ขนมมันหนักเกินไป โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้ว ฉันจะเอาแว่นออกมา แน่นอน ขอนด้วย เธอกำลังทำอะไรนะ เดี๋ยวเธอก็รู้ เออใช่ อมยิ้มมันดูสวยมาก แต่ว่าฉันยังจะว่าจะไม่ขึ้น เพราะงั้นจะทุบมันเป็นชิ้นๆเลย มาลองกัน อืม ทั้งหวาน ทั้งอร่อยเลยในปาก รสชาติวิเศษสุดๆเลย ดีจังฉันจะกินให้หมดเลย รสชาติจะจะมีสุดยอดมาก ใกล้หมดแล้วล่ะ มันดีมากเลย โอ้อีกคำหนึ่ง ฉันรักจุ๊บจุ๊บฉันเร็วที่สุด โอ้นั่นอะไรนะ เล็กจัง ฉันมีของแบบปกติละ โอ้แล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมีโค้กขวดใหญ่ ใช่ ฉันมีรางวัลชิ้นโตเลย ส่วนเธอดื่มขวดจิ๋วไปเลย เอาก็ได้ งั้นฉันจะเปิดขวดก่อนละกัน โอ้อะไรนะ มันไม่ใช่น้ำโค้กนี่ แต่มันคือเจลลี่ กันนะ นี่คือขนมที่อร่อยที่สุดอย่างไม่น่าเชื่อเลย เจ๋งมาก อร่อยจัง นี่คือโคลาแสนอร่อยแต่ โอ้อะไรมันจบแล้วเหรอ ใช่สิก็เธอได้น้อยมาก ดื่มสิ ก็ได้ และของฉันล่ะ ใช่เลย ฉันได้เจลลี่รสโคลาเต็มขวดเลย
Yes.
รสชาติวิเศษสุด แบบนี้แหละ ฉันจะกินให้หมดขวดเลย เธอจะทำได้ไหมนะ เอาอร่อยจริงๆ แต่ยังเหลือก้นขวดอีกนิดหน่อย ยังไงฉันก็จะกินให้หมด โอ้นิ้วของฉัน นิ้วของฉันติด อืมฉันช่วยเธอได้ยังไง อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว น้ำมันต้องช่วยได้แน่นอน ฉันจะเอาน้ำมันราดนิ้วของเธอ นี่คือวิธีที่ถูกต้อง น่าจะใช้ได้นะ ไหน ลองสิ มันได้ผล อ๋อ น้ำมันเต็มเลยอะ แล้วไงล่ะ ยังไงนิ้วก็หลุดแล้ว อ๋อ นิ้วฉันเหนอะหนามาก ฉันต้องเช็ดออกเดี๋ยวนี้ ฮะเช็ดที่เสื้อนี่แหละ นี่นั่นคือของฉันนะ ฉันจะกินคนเดียว
Uh-huh.
อ๋อหนักจังเลย แต่มันอร่อยมาก นี่สิความสุข เธอกำลังทำอะไรนะ หยุดนะ นี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินเลย และกินอีกนิด
Oh, no!
โอ้ยดูเหมือนลูกหมูเลยอะ แต่ฉันมีความสุขนะ เพราะมันอร่อยมาก แล้วก็เลียนิ้วด้วย ฉันขอคนแรก มีอะไรนะ อ๋อ แล้วมันคืออะไรอะทำไมมันเล็กจังเลย ไม่ยุติธรรมเลย ไหนเปิดของเธอสิ โอเค ฉันมีพิซซ่าแสนอร่อย ฉันมีความสุขจัง และตอนนี้ก็ฉัน
Please.
ใช่แล้วฉันมีพิซซ่าสุดใหญ่ที่สุดเลย สุดยอดไปเลย ว้าว ใหญ่จริงๆด้วย มาเริ่มที่อันน้อยๆของเธอดีกว่า โอเค ก็มันจิ๋วมากจริงๆแหละ แต่มันอร่อยมาก จริงๆด้วย แต่ก็เล็กสุดๆ มันไม่ทำให้ฉันอิ่มแน่นอน หมดแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ฉัน ฉันจะกินมันยังไงดีนะ ฉันคิดออกแล้ว ฉันจะตัดมันเป็นวงแบบนี้ เจ๋งเลย
Uh-huh.
มาเริ่มจากส่วนขอบ โอ้อร่อยมาก ทั้งไส้กรอกกับชีส มันกำลังละลายในปาก โอ้เยี่ยมเลย อร่อยจังเลย เร็วเข้า ตาเธอแล้ว
Come on!
ส่วนฉันจะทำซุปเปอร์แซนด์วิช ฉันจะเอาหลายๆชิ้นเข้าปากพร้อมกันเลย มันวิเศษมาก พิซซ่าแสนอร่อย ฉันชอบซาลามี่และก็ชีสสุดๆเลย อร่อยวะ เอาว้าว เธอจะกินหมดไหมนะ ฉันจะกินให้หมดคอยดู โอ้แต่ฉันเริ่มเหนื่อยแล้วล่ะ
Yes.
เราต้องช่วยเพื่อนนะ กินเลย กินเลย อะไรอ่ะ นี่คือการแข่งขันกินพิซซ่า และครั้งนี้ไลล่าเป็นแชมป์ลุยเลยลุยเลย กินกิน ใช่ ฉันจัดการพิซซ่าหมดแล้ว เย้ อะ นี่มันอะไรกัน ของฉันกำลังพอดีเลย ส่วนฉันมีช็อกโกแลตอันโตโต เจ๋งไปเลย หืมเธอเป็นคนเริ่มเพราะของเธอเล็กที่สุด
Yes.
อมสำหรับช็อกโกแลตแท่งเล็กๆจะใช้หม้อใบจิ๋ว แล้วก็นมขวดน้อย คนให้เข้ากัน แล้วฉันก็จะได้ค็อกเทลช็อกโกแลตแสนอร่อยวิเศษแก้วหนึ่ง ฉันจะดื่มมันอย่างมีความสุขเลย มันเจ๋งมาก อ๋อ อร่อยจัง ใช่ นี่แหละที่ฉันต้องการ
Yummy!
เอาล่ะ ตาเธอแล้ว โอเค และฉันคิดว่าฉันจะกินช็อกโกแลตนี้เลย มันอร่อยมาก ฉันจะกินแบบนี้เฉยๆ
Wow!
มันละลายในปากของฉันอย่างไม่น่าเชื่อ แต่เธอน่าจะมีมารยาทมากกว่านี้นะ มันสุดยอดมากเลย เราเข้ากินช็อกโกแลตของเธอสิ ใช่ แต่มันใหญ่มากเลย มันจะไม่พอดีกับปากของฉันนะ ฉันรู้แล้วว่าต้องทำยังไง ฉันจะหั่นเป็นชิ้นๆ แล้วก็มาต่อกันทีละชิ้นแบบนี้ ถึงเวลาสร้าง ดูสิ มันเหมือนบ้านช็อกโกแลตเลยใช่ไหมะ และตอนนี้ฉันจะกินบ้านหลังนี้ด้วยความเต็มใจเลย มันจะพอดีกับปากของฉันด้วย แน่นอนฉันรู้ว่ามันยังใหญ่อยู่ดี แต่ยังไงมันก็สนุกมากกว่ากินแบบธรรมดานะ อ๋อ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน อืม เธอจะแบ่งเราไหม แน่นอน ฉันมีช็อกโกแลตเยอะมากแต่ว่าฉันกินหมดแล้วล่ะ งั้นครั้งนี้เธอเปิดก่อน
Come on!
ว้าว คุกกี้กับนม เจ๋งเลย ตอนนี้ก็เธอ อ๋อส่วนฉันมีคุกกี้ชิ้นเล็กๆ ฉันมองเธอไม่เห็นแน่ อืม แล้วเธอล่ะมีอะไร
Okay.
โอ้ว้าว นี่คือคุกกี้ของจริงเลย
Hmm.
เธอกินก่อนสิ
Yes.
อืม ฉันควรทำยังไงดี งั้นจะลองจุ่มกับนม แต่แน่นอนว่านมมันเยอะเกินไปอะ แต่ยังไงฉันก็จะจุ่มอยู่ดี ก็ไม่เลวนะ แล้วกันนี้ก็ถึงเวลาดื่มนม ฉันชอบดื่มนม อร่อยจัง
What?
อืมเมื่อไหร่เธอจะหัดกินสักทีเนี่ย ฉันดื่มนมหมดแล้ว เยี่ยมเลย ตาเธอแล้ว อืม หอมจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่ แล้วคุกกี้ของฉันหายไปไหนอะ ฉันว่าฉันคงต้องดื่มมันให้หมดนะ อืม แต่มันไม่ออกมาด้วยนะสิ โอ้ ออกมาสิ คุกกี้ เร็วเข้า โอ้ใช่ อืม นี่มันดีมาก
Yummy.
ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว สาวๆไม่ต้องอิจฉานะ ฉันมีคุกกี้ใหญ่จริงๆเลย แต่นมแก้วเล็กมาก แต่ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ ถ้าฉันเทนมลงไปตรงกลางคุกกี้แล้วก็กินมัน โอ้ว้าว นี่มันดีขึ้นเยอะเลย เจ๋งจัง ฉันก็อยากกิน มันอร่อยมาก เออ แต่เหมือนนมจะไม่ถูกกับฉันเท่าไหร่อะ โอ้ยกลิ่นมันแย่มากเลย นี่สาวๆ เกิดอะไรขึ้นกับเธอนะ ทุกคนทำเจลลี่ในขวดให้หน่อยนะคะ โอ้เดี๋ยวจัดให้จ้ะ โอ้ย่าเพิ่งเห็นอะไรแบบนี้ครั้งแรกอะ ง่ายมาก มาดูกันว่าฉันมีอะไรบ้าง โคลานี่แหละที่เราต้องการ ดูนะว่าฉันทำอะไรได้ เจ๋งใช่ไหมะ ฉันชอบโคลา แล้วถ้าไม่ใช้มือล่ะ โอ้ อร่อยจัง อร่อยมากๆโอ้ย ไม่นะ ไม่นะ อย่าเลย ฉันรู้สึกไม่ดีเลยเหม็นมาก โอ้ ขอโทษค่ะ ฉันหยุดเองไม่ได้ เอาล่ะ ได้เวลาใส่ลูกกวาดสกิทเทิลกันแล้ว ฉันคิดว่าน้องสาวต้องชอบแน่แน่ โอ้ว้าว ฉันมีน้ำเชื่อมเมเปิลอยู่ด้วย ฉันจะใส่ลงไปเลย ยิ่งหวานยิ่งอร่อย ปิดฝาแล้วก็เขย่าขวดกัน เอาล่ะ ดูสิ โอ้ ฝาติดเพราะน้ำเชื่อมล่ะ ให้ตาย ออกสิ เปิดออกมา ช่วยด้วยออกมา อีกนิดนึง ทุกอย่างโอเคไหมหลานสาว โอเคค่ะ โอ้ น้ำเชื่อมติดเล็บด้วยอะ แต่ตอนนี้ก็เปิดขวดได้แล้ว ใช่ เสียดายเล็บจัง ไม่มีอะไรที่สำคัญไปกว่าทำอาหารให้น้องรัก ฉันจะทำโคลาเจลลี่ด้วยสเปรย์แช่แข็ง มาดูกัน มัน perfect มากเลยเอ้าย่าหลับแล้วเหรอ เรากำลังทำ challenge กันนะ ดูสิ ไอเดียของหนูมันเจ๋งมาก ย่าคิดว่ามันไม่มีประโยชน์เลยอะ ย่าจะใช้แจม แยมผลไม้หรือน้ำผึ้งดีนะ ย่าเลือกน้ำผึ้งหลานรัก ย่ากำลังบินไปแล้ว โอ้ย่าล้อเล่นนะ หยุดเล่นแล้วลงมือกันดีกว่า แค่น้ำผึ้งงั้นเหรอ คุณย่าคิดว่าหนูน้อยจะประทับใจงั้นเหรอ งั้นมาดูกันว่าเชฟจะทำอะไรได้บ้าง ฉันจะใช้โค้กอย่างที่หนูน้อยต้องการ เชฟก็แค่ต้องเปิดฝาก่อนนะสิ จากนั้นก็เทโคลาลงในกระทะ แล้วก็ใส่เยลลี่หมีลงไปด้วย และในการทำเจลลี่เราต้องใช้เจลาตินเยอะๆ โชคดีที่ฉันมีมันอยู่ในมือเสมอเลย ตอนนี้เหลือเพียงแค่ผสมให้เข้ากัน แล้วก็เทกลับเข้าไปในขวด เอาละเทลงไปเลย สะดวกกว่าเยอะแบบนี้ เย้ เจลลี่เกือบจะพร้อมแล้วล่ะ มันดูน่าอร่อยมากเลย ฉันชอบมันนะ เกือบเต็มขวดแล้วล่ะ จากนั้นก็แช่แข็งได้ และนี่คือของเล่นล่าสุดของฉัน Super Fridge แค่แป๊บเดียววุ้นก็พร้อมแล้วล่ะ ดูสิ เห็นไหมสวยงามมาก ว้าว บราโวเชฟ ง่ายมาก แต่ขอบคุณค่ะ ฉันว่ามัน perfect มากเลย ฉันเห็นด้วย คุณย่าอย่าลืมน้ำผึ้งด้วยนะ โอ้ใช่ ขอบคุณที่เตือนจ้ะ มันเกือบจะพร้อมแล้วล่ะ เอ้ย มือของย่าเย็นมากเลย โอ้ไม่นะ เย็นจัง ทำไงดี ย่ารู้สึกไม่ค่อยดีนะ ต้องเป่ามันแล้วล่ะ
What?
โอ้ มันได้ผล พระเจ้าอวยพร ย่าไม่เป็นอะไรแล้ว เด็กน้อยเอาเจลลี่ไปเลยจ้า ว้าวสามอันเลือดเลยอะหนูไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนดีอะโอ้ น่ารักจังเลย หนูตัดสินใจแล้วอันนี้แหละ เจ้าหมีน้อย เธอเอาอะไรมาให้ฉันนะ เดี๋ยวก็รู้กัน เจลลี่น้ำผึ้งใช่ไหม เจ๋งเลย มันต้องทั้งหวานและก็อร่อยมากด้วย อืม ไม่เลว ใช่แล้ว ว้าว โคลาที่หนูชอบ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยอะน่าสนใจจัง หนูอยากลองแล้วล่ะ โอ้บีบเจลลี่ออกมาได้ยากจัง แต่ว่ามันน่ากินมาก มาเลย อร่อย อร่อยแบบที่หนูชอบเลย นี่มันอร่อยจริงๆ ขอบคุณค่ะเชฟ
Cool!
ยังเหลืออะไรอีกนะ โอ้เจลลี่จากพี่สาว โอ้หนูเห็นลูกกวาดด้วย สวยจัง อืม น่ากิน สุดยอด
Awesome!
นี่คือเจลลี่ที่ดีที่สุดที่หนูเคยกินมาเลย แน่นอนพี่สาวชนะค่ะ เป็นไปได้ไงอะเย้ ขอบคุณนะน้องสาว เก่งมากหลานย่า จานต่อไปก็คือวัฟเฟิลโอ้ เป็นตัวเลือกที่ดี อะไรนะ่ะ ย่าอ๋อย่าเข้าใจแล้ว ฉันทำไม่เป็นนะสิ มันต้องลองดู ในการทำแป้งสำหรับวาฟเฟิลเราต้องใช้แป้ง ไข่ แล้วก็เนย จากนั้นก็ใส่น้ำตาล แล้วก็นมด้วย เยี่ยมมาก ที่ตีแป้งของย่าอยู่ไหนนะ ตอนนี้จะแสดงให้ดูวิธีทำนะ ย่าตีเร็วขนาดนี้เลย จะได้ไม่มีใครแซงหน้าย่าได้ โอ้ย่าของจริง เห็นแล้วใช่ไหมว่าย่าทำอะไรได้ เยี่ยมมากค่ะ คุณย่า โอ้ยก็แค่แรงคนแก่นะ ตีด้วยมิกเซอร์มันง่ายกว่าแล้วคะ แบบนี้เสร็จเร็วกว่าแถมเนื้อยังเนียนกว่าด้วย และฉันยังมีความคิดที่ดีด้วยนะ ฉันคิดว่าเด็กน้อยต้องชอบมันแน่นอน ฉันทำวาฟเฟิลหลากสีแหละ แป้งชามนี้จะเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนอันนี้เปลี่ยนเป็นสีเหลือง สีเขียวแล้วก็น้ำเงินด้วย ไม่ต้องพยายามหรอกนะเธอไม่มีโอกาสชนะแน่ เดี๋ยวเราก็รู้กัน
What?
อะไรเนี่ยทำไมต้องจริงจังขนาดนั้น โอ้เพิ่มนูเทลล่ากันดีกว่า และชัยชนะเป็นของฉันแน่นอน
Hey!
คุณย่ากับเชฟไม่เข้าใจเรื่องทำอาหารเลยนั่นเนี่ย ใครๆก็ชอบช็อกโกแลตกันทั้งนั้น ขณะที่พวกเขากำลังโต้เถียงกันฉันเตรียมวาฟเฟิลของฉันให้พร้อม โอ้ยร้อนจังเลย แต่หอมมาก งั้นฉันจะกินมันสักหน่อย ฉันต้านทานมันไม่ได้แน่นอน เจ๋ง อร่อยจัง ฉันเก่งจริงๆ นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ยำยำทำให้น้องไม่ใช่เหรอ ทำแบบนั้นไม่ได้นะ โอ้ใช่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวหนูทำอีกอันละกัน งั้นระวังด้วยอย่ากินอีกนะ ดีนะที่ย่าคุมอยู่นะ หอมอร่อยน่ากินมากชัยชนะต้องเป็นของย่าแน่นอน
อ่าฮะ
เฮ้ยยังเร็วเกินไปค่ะวาฟเฟิลของฉันสวยกว่าเยอะเลย เธอชอบกันไหมล่ะ เชฟเอาชนะย่าไม่ได้หรอกนะ ดูสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ย มันบินได้วาฟเฟิลมันอร่อยมากเลย ฉันขอโทษนะน้องสาว แต่ฉันหยุดไม่ได้อะ นี่นี่อะไรคะ เรากำลัง challenge กันอยู่นะ โอ้อะไรกันเนี่ย หนูกินไปนิดเดียวเองนะ เห็นไหมอย่าโกรธกันเลย งั้นจะทำอีกอันนะคะ โอ้อะไรกันเนี่ยหมดแล้วเหรอ ให้ตายได้ไงอะฉันควรทำยังไงกันดีเนี่ย นึกออกแล้ว ฉันมีบะหมี่หนึ่งกล่องอยู่ในกระเป๋าด้วย ฉันจะทำวาฟเฟิลออกมาให้ได้ ฉันแค่ต้องทำน้ำเดือด แล้วก็รอสักครู่ เทน้ำลงไปเลยบะหมี่ก็จะพร้อมแล้ว เครื่องทำวาฟเฟิลจะจัดการที่เหลือเอง เย้ ใส่ลงไปเลย แบบนี้แหละแล้วก็ปิดเครื่อง ส่วนที่เหลือฉันจะกินเอง โอ้ยมันอร่อยมากเลย หลานกินได้เยอะแค่ไหนเนี่ย ตะกละจริงๆเลยวาฟเฟิลที่สมบูรณ์แบบของฉันพร้อมแล้วล่ะ มันยอดเยี่ยมมาก ฉันจะหั่นมันออกมาเป็นสองส่วน ให้เหมือนสายรุ้งเลย และฉันทำครีมให้เหมือนเป็นก้อนเมฆด้วย เยี่ยมมาก ตกแต่งด้วย sprinkle นี่คือผลงานสุดชนะของฉันเลย เชฟทำออกมาได้สวยจริงๆด้วย แต่ย่ายังมีเคล็ดลับสู่ความสำเร็จเหมือนกันนะ บาสกินโรบินไงล่ะรสสตรอเบอรี่ด้วย ใส่ลงไปเลยหลานต้องชอบแน่ๆ ทั้งสวยแล้วก็น่ากิน ตามด้วยไอซิ่งด้วยนะ น่าสนใจ คุณย่าเก่งจังเลยอ่ะ ฉันก็อยากลองเหมือนกันนะ ทุกคนคิดว่ายังไงกับวัฟเฟิลของฉันล่ะ ฉันจะโรยด้วยชีสด้วยนะ เอาล่ะ ใส่ลงไปเลย เยอะๆชีสเยอะๆ เอาล่ะ โอ๊ย ฮัชเจ้า มันเข้าจมูกอะ แต่จามอีกแล้ว เป็นอะไรไหม เธอเลอะไปหมดแล้วเนี่ย ต้องระวังมากกว่านี้นะ เออค่ะ มันเกิดขึ้นได้นะ ดูสิ น่าสะอาดแล้ว เดี๋ยวต้องเลียมือด้วย อร่อยจัง มารยาทละอยากลองไหมคะ ไม่เป็นไรขอบใจ เอาตามใจ เราพร้อมแล้วน้องสาว โอ้วาฟเฟิลจากบะหมี่ มันไม่ธรรมดาเลย น่าสนใจจัง หนูไม่เคยกินมาก่อน กรอบดีนะ แต่ ไม่อร่อยเลยอะแย่มากแบบนี้หนูไม่กิน อะไรนะใจร้ายมากเลย ว้าววาฟเฟิลใส่รุ้งยำยำทั้งสวยแล้วก็น่ากินด้วย อร่อยมาก หนูชอบนะ เยี่ยม โอ้โห วาฟเฟิลใส่ไอศครีม เป็นส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดเลย แล้วก็สตรอเบอรี่ด้วย น่ากินมากๆ สวยจังเลย ใช่แล้วมันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ หนูอยากกินมากกว่านี้อีก คุณย่า คุณย่าชนะแล้ว ยินดีด้วยค่ะ โอ้เย่